รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับดิฉันสุวิญญานาคานครในช่วงสัมภาษณ์เรื่องพลังงานนะคะ จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นภาพการประชุมของผู้บริหารกระทรวงพลังงานค่ะ ที่เตรียมพร้อมรับมือวิกฤตด้านพลังงานค่ะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านพงศักดิ์รัตนวงศ์ไพศาลค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ จากกรณีที่วันที่ สี่ถึงสิบสอง เมษายนพม่าจะมีการหยุดซ่อมท่อก๊าซเนี่ยตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างคะวิกฤตมันจะเกิดอย่างไรขึ้นได้บ้างคะท่านรัฐมนตรีคะ
เรื่องการซ่อมแก๊สเนี่ยเนื่องจากแท่นขุดเจาะแก๊สที่ยาดานานะครับได้ทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็ถึงจุดวิกฤตที่ต้องซ่อมนะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทโททาวที่ดูแลแท่นขุดเจาะนี้นะครับก็มีว่าจะซ่อมวันที่สี่ถึงวันที่สิบสอง
ค่ะ
เมษายน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราคิดว่า ผลกระทบเนี่ยจะเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ส่งอธิบดีกรมเชื้อเพลิงครับ
ค่ะ
ไปเจรจาให้เลื่อนวันออกไปหนึ่งอาทิตย์ ผลจากการเจรจาเนี่ยก็ได้แค่วันครึ่งนะครับก็สุดท้ายก็จะเลื่อนมา
อืม
ซ่อมแซมเนี่ยวันที่ห้าตอนเที่ยง
ค่ะ
จนถึงวันที่สิบสี่เมษายน
ค่ะ
นะครับซึ่งการเลื่อนนี้ก็เกิดประโยชน์ยิ่งเพราะวันที่สี่ที่ห้าเป็นวันที่ใช้ไฟมากในเมืองไทยนะครับจากสถิติของปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ไฟวันที่สี่ถึง
ค่ะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย เมกะวัตต์
เรียกว่าเป็นพีคไหมคะ
ยังไม่พีคครับไม่พีคพอพีคประมาณ
ยังไม่ถึงแต่ก็เยอะมาก
สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ก็เยอะในวันที่ห้าเนี่ยคาดการณ์ว่าจะใช้ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับเมกะวัตต์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็วันที่วันที่ห้าเนี่ยก็ดีก็หมายว่าลดไปสองร้อยเมกะวัตต์ก็ทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
สามารถหา reserve ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ขณะนี้เนี่ยไฟฟ้าที่เราผลิตได้เมืองไทยเนี่ยมีอยู่ สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์
กำลังการผลิตของเรา
กำลังผลิตกัน
ค่ะ
แก๊สที่ส่งหายไปทำให้ไฟฟ้าเนี่ยหายไปถึง หกพันสี่ร้อย เมกะวัตต์
โอ้เยอะนะคะ
เยอะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่า สามหมื่นสามพัน
อืม
หกพันสี่ร้อย ก็อยู่พอดีพอดีปิ่มๆกับที่เราต้องการใช้ไฟ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนเนี่ยหรือว่าแรงดันต่างๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเพราะการสำรองไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมากกว่า สามพัน เมกะวัตต์ที่แต่ละครั้ง
ที่ต้องมีเราต้องมีเหลือไว้
ต้องมีเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่นี่มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคิดดูครับเราก็เอาโรงไฟฟ้าที่ทำด้วยแก๊สเนี่ย มาผลิตด้วยน้ำมันเตาบ้างผลิตด้วยดีเซลบ้าง
ค่ะ
ก็ช่วยขึ้นมาได้ประมาณ สองพัน กว่าเมกะวัตต์ก็เหลือประมาณที่ขาดไปเนี่ยประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์
จาก หกพัน
ฮะ
จาก หกพัน กว่าเมกะวัตต์ที่ขาดไปก็ช่วยมา
ครับ ก็ก็ก็ช่วยมา สองพัน กว่าก็เหลือ
ค่ะ
สี่พันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์
ค่ะ
จำนวนนี้เราก็ต้องบริหารจัดการก็คือว่าต้องขอร้องประชาชนเนี่ยช่วยกันประหยัดไฟช่วยโรงงานไหนที่เขาจะลดการผลิตลงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วยให้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยเป็นปกติได้
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องมาติดตามดูครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้จะมีการทดลองกันนะครับว่า
อืม
จะให้ทุกคนประหยัดไฟเพื่อจะเช็คโหลดดูว่าปีนี้จริงๆเนี่ยการใช้ไฟเนี่ยมากเท่ากับปีที่แล้ว
ค่ะ
น้อยมากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าเกิดว่าหลังจากประหยัดไฟแล้วน้อยกว่าเนี่ยเราก็จะสบายใจว่าถึงวันที่ห้าจริงๆเนี่ยเพราะตัวเลขที่พูดเนี่ยคือเป็นตัวเลขการคาดการณ์จากปีแล้ว
อืม ค่ะ คาดการณ์ อืม
ทั้งปีนี้มันก็มีคล้ายคลึงกันแล้วก็ พฤติกรรมมันก็จะมากขึ้นทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านตีคะแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราเคยคิดว่าเราจะน่าจะเลื่อนได้หนึ่งอาทิตย์แต่กลายเป็นว่าเราเลื่อนได้หนึ่งวันเท่านั้นก็ก็ยังโอเคใช่ไหมคะ
ครับ ก็ยังดีครับเพราะวันที่สี่เนี่ยจริงๆวันที่สี่เนี่ยเราติดลบเลยเราคิดว่าน่าจะเป็นห่วงมาก
อ๋อ เป็นตัวแดงเลยกำลังสำรองไม่มีติดลบด้วยโอ้
ตัวเด ครับสำรองครับก็จะ เหลือประมาณสักหกร้อยเมกเนี่ยครับก็อันตรายแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราผลิตด้วยน้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลเนี่ยคือโรงไฟฟ้าที่ผลิตน้ำมันเตาดีเซลเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลากระแสไฟมาไม่เสถียรไม่เสถียรคือว่ามันจะไม่ราบเรียบมันจะขึ้นขึ้นลงลงหยุดหยุด
คือตอนนี้ปกติเนี่ยมันจะต้องหยุดซ่อมทุกปีเป็นประจำไหมคะท่านตีแล้วเรา
คือทุกปีเนี่ย
ปีนี้มันน่ากลัวกว่า
ทุกปีหยุดซ่อมกันนี่นะครับอยู่ในช่วงที่การใช้ไฟไม่พีค
อ๋อ
การใช้ไฟไม่พีคเนี่ยเรามีสำรองเหลือ
ค่ะ
สามพัน กว่าถึงจะซ่อมสิบวันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าหยุดซ่อมไปช่วงวันที่แปด
ค่ะ
ถึงสิบหก
อืม
เมษายน
ค่ะ
อย่างนี้เราไม่ต้องมันต้องมาเรียกร้องประชาชนหยับประหยัดไฟเลยเพราะช่วงนั้นเราใช้ไฟต่ำมากใช้แค่ประมาณ
อืมอืม ค่ะ
หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เมกะวัตต์ยังเหลือ
เพราะใกล้สงกรานต์โรงงาน
ครับโรงงานก็หยุดประชาชนก็หยุดไปเที่ยวกันดังนั้นการใช้ไฟน้อย
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมีการซ่อมอย่างนั้นช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยคนก็หยุดโรงงานก็หยุดนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้การใช้ไฟน้อยการใช้ไฟน้อยก็ทำให้ เอ่อเอ่อไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมาปรับปรุงวิธีการอะไร
ค่ะ
นั้นหลายครั้งที่ซ่อมจะซ่อมอยู่ช่วงวันหยุดเทศกาลที่เราใช้ไฟน้อย
อืม อืม
แต่ช่วงนี้พอดีเนื่องจากว่าการเลื่อนเนี่ยไม่สามารถที่รอไปถึงช่วงสงกรานต์ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นที่แท่นขุดเจาะเนี่ยมันเริ่มเป็นอันตรายต่อโครงสร้าง
ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องเป็นแบบนี้
ครับเขาจำเป็นจริงเขาก็เราเขาพยายามขอปรับปรุงคุยกันหลายวิธีแล้วแต่ช่างเทคนิคเขายืนยันอย่างนั้นก็ต้องยอม
แล้วเรามีการเพิ่มกำลังการผลิตนอกจากน้ำมันเตาแล้วก็น้ำมันดีเซลแล้วเนี่ยมีอะไรที่เราจะสามารถเพิ่มได้บ้างไหมคะและถ้าเราใช้ดีเซลกับว่าน้ำมันเตามาผลิตเนี่ยย่อมส่งผลต่อค่าไฟฟ้าใช่ไหมคะท่านตี
ส่งผลครับ
และตรงนี้เราประชาชนจะต้องจ่ายค่าไฟแพงไหมคะ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีรายได้น้อย ดังเช่นในอดีตแล้ว เพราะในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นมีมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านล้านบาท ดังนั้นประเทศไทยไม่ควรหยุดนิ่งในการพัฒนาประเทศ ซึ่งจากคำกล่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ชี้แจงให้กับผู้บริหาร ข้าราชการ ผู้แทนเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงานจากทั่วประเทศ และหน่วยงานในสังกัดที่เข้าร่วมการประชุม เรื่องนโยบายและทิศทางของกระทรวงพลังงาน และการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการลดใช้พลังงานในภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ โดยได้กำหนดทิศทางการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงานให้เป็นไปทิศทางเดียวกัน และพร้อมถ่ายทอดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้เข้าใจ ตลอดจนให้ประชาชนผู้ประกอบการด้านธุรกิจพลังงาน มีความเข้าใจด้านนโยบายต่างๆร่วมกันกับพลังงานจังหวัด นอกจากนั้นได้ชี้แจงถึงการกำกับดูแลรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับราคา เอ็น จี วี และ แอล พี จี และการสร้างอาสาสมัครพลังงาน เพื่อชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมผลักดันนโยบายของกระทรวงพลังงานให้เดินหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
นี่คือชุมชนสมุทรเจดีย์ค่ะ ที่นี่เป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ผืนสุดท้ายของจังหวัดระยองเลยนะคะ ที่เป็นแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าคนในชุมชนเขาช่วยกันดูแลค่ะ และหนึ่งในคนสำคัญคนนั้นก็คือปู่คินค่ะ
สมัยก่อนนั้นป่าที่นี่ถูกตัดไปเยอะโดยไปทำทาน โดยที่ชาวบ้านไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นกุ้งหอยปูปลาที่เคยมีหายไปพร้อมกับป่าโกงกางป่าแสมหายไปทีละต้นสองต้นจากที่เคยหากินง่ายก็กลายเป็นยากโชคดีที่ชาวบ้านเข้าใจและหันมาพูดจากันจนเกิดการฟื้นฟูป่าขึ้น
จะเห็นได้เลยค่ะว่า ความร่วมมือร่วมใจในการช่วยกันนำป่าของตนเองกลับคืนมา วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ
เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราจึงไม่ยากที่วันนี้เราจะช่วยกันดูแล ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ จากกลุ่มปตท.